ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคน เป็นการ sound check การทดสอบ การไลฟ์ครั้งแรก ของ ของช่องก็ว่าได้นะครับ ก็ไม่รู้จะ เล่าเรื่องอะไร วันนี้ก็ดึกแล้วนะครับ ขณะนี้เวลาก็สี่ทุ่มเศษๆนะครับ มา หาของกินหาอะไรอยู่หน้าเซเว่น จะมาเล่าเรื่องให้ฟังว่า มีอยู่ครั้งหนึ่งตอนที่ ตอนที่ยังเรียนอยู่ที่ รามคำแหงก็เป็นชีวิตในวัยนักศึกษา ตอนนั้นก็ เรียนยังไม่จบ นะครับ ก็ ก็ไปรับจ็อบเป็นงานอีเวนต์กับเพื่อนครับ ก็พอมีรายได้บ้าง ก็ มีจังหวะชีวิตที่ต้องไปนั่งเที่ยวในผับ อะไรอย่างนี้ วันหนึ่ง งานวันเกิดเพื่อน แล้วก็ พีคในพีคก็คือมีเพื่อนเดินทางมาจากจังหวัดบ้านเกิดนะครับ ไปเที่ยวที่ ที่รามนะครับ เราไปจำได้ตอนนั้นไปที่ร้าน Parking Toy แถวเกษตรนวมินทร์ เสร็จแล้วก็กลับมามานั่ง มานั่งดื่มต่ออยู่ที่ในซอยหนึ่ง ซอยหนึ่งแถวรามคำแหง บอกชื่อก็ได้ครับ ซอยมหาไทยครับ รามหกสิบห้าหรือลาดพร้าวหนึ่งร้อยยี่สิบสองไปเมื่อสักครู่นี้เนี่ยมีรถไฟฟ้าด้วยแต่สมัยนั้นยังไม่มีนะครับ ก็นั่งดื่มกันที่ร้านใต้ตึก อันหนึ่งแห่งหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นก็ ร้านก็ปิดนะครับ ไอ้เราก็ยังนั่งดื่มต่อแล้วก็มีอีกโต๊ะข้างๆโต๊ะข้างๆก็ ขอยืมไฟแช็ก เราด้วยความหวังดี เราก็เอาไฟแช็กไปให้ แต่ทีนี้เนี่ยพอเวลาที่เราจะใช้ไฟแช็ก เราก็ไปขอคืน ในจังหวะที่ขอคืน โอ้โดนตบครับ อ่าพี่ครับขอไฟแช็กคืนหน่อยครับ จังหวะนั้น เราก็โดนฝ่ามือเพี้ยมาที่หัว รีเฟกครับปฏิกิริยาแล้วก็ผลักลงไป เก้าอี้บาร์อย่างสูงครับเขากำลังจะลุกขึ้นมาก็ผมก็เลยถีบไปอีกหนึ่งที จังหวะนั้นก็มีผู้หญิงที่โต๊ะนั้นแหละครับสองคนมาห้ามบอกว่าอย่าน้องพี่เขาเป็นตำรวจ แวบแรกที่นึกขึ้นได้มาก็นึกถึงคดีดาบยิ้มขึ้นมาเลยครับมันต้องมีปืนแน่ๆเลย หันหลังได้มาผมก็ รีบจะออกไปหาเพื่อนเพราะว่าเพื่อนนะทำงานเป็นบาร์อยู่ที่นั่น บาร์น้ำ ขอให้มันเปิดหลังร้านให้ในจังหวะที่มองกลับไปก็เห็นเพื่อนอีกคนนึงนะครับวิ่งเข้าไปเตะ เตะไอคนนี้แหละครับไอคนที่ ที่ตบผมนะครับ เราก็ออกไปหลังร้านแต่ว่าเอ้ายังมีเพื่อนอีกคนหนึ่งที่ยังอยู่ข้างใน ทำยังไงดีก็ ฉุดกระชากลากถู ยื้อกันบอกว่าเพื่อนจะกลับเข้าไปหาเดี๋ยว ผมก็บอกว่าเฮ้ยอย่าเพิ่งไปเปี้ยง เปี้ยงได้ยินเสียงปืนอยู่ข้างหน้าผมว่าเสียงปืนแน่ๆเลยผมบอกเฮ้ยมึงอย่าเพิ่งเข้าไป ก็ผมจะบอกว่าเพื่อนผมอีกคนนึงนะมันไม่มีเรื่องอะไร ก็ไม่ต้องกังวล มากมายเดี๋ยวมันดูแลตัวเองได้ถ้ามึงวิ่งออกไปตอนนี้เนี่ยมึงโดนลูกปืนแน่ผมก็บอกเพื่อนอีกคนนึง แต่ปรากฏว่า ผมก็ยื้อมันไม่อยู่ครับมันก็ตัวโตมันก็ มันก็กระชาก เสื้อแล้วมันก็หลุดไปแล้วมันก็วิ่งไป เดินวิ่งอ้อมมุมตึกไป พอไปถึง อ่ามันก็หายลับตาไปผมก็หลบอยู่ ได้ยินเสียงหนึ่งทีเปี้ยงขึ้นอีกครั้ง ตอนแรกเนี่ยมันบอกว่ามันโมโหจนมันเตะปี๊บอยู่ข้างหน้า ไม่นานครับผ่านมาไม่ถึง ไม่ถึงนาทีอ่ะเพื่อนผมก็วิ่งกลับมาเฮ้ย มันยิงปืนจริงๆไฟอ่ะแตกขึ้นฟ้าเลย ผมก็บอกว่า บอกมึงแล้วเนี่ย มันยิงปืนมันไม่ได้เตะปี๊บ แล้วมันก็กลับมามาบอกว่าโอ้ ไม่ไหวแล้วเพื่อนอีกคนละพอดีปุ๊บเพื่อนก็ออกมาข้างหลังก็ได้ได้เพื่อนอีกคนนึงนะครับ มาส่งออกมาแล้วเราก็ปีนรั้วออกมาข้างหลังตึก ยังไม่พอนะฮะ ยังมีต่ออยู่ โอ้อันนี้ก็ เป็นประสบการณ์นะครับ มัน ไม่น่า เราไม่รู้หรอกครับว่า สมัยนั้นมันจะเป็นยังไง นี่แหละฮะ ความอันตรายของโลกราตรี นึกขึ้นได้ว่าโอ้มัน มีหลายเรื่อง อยากจะมาถ่ายทอดมาเล่าให้ฟัง ยังมีอีกนะฮะ เดี๋ยวรอบครั้งหน้าเนี่ยผมจะมาเล่าเรื่อง สมัยปีห้าสามที่มีการปฏิวัติ สมัยนั้นเป็นนักศึกษากฎหมายไอ้พวกเราก็ฮึกเหิมครับ อำนาจรัฐ คำสั่ง กฎหมายที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย ที่มาจากการปฏิวัติ ย่อมไม่ถือว่าเป็นกฎ เราก็ไม่สามารถที่จะยอมรับได้ เคอร์ฟิวเราก็จะไม่เคอร์ฟิว เราก็จะนั่งดื่มอยู่ที่หน้าการกีฬาแห่งประเทศไทยในสมัยนั้น แต่สุดท้ายแล้ว ก็ต้องออกครับ เดี๋ยวรอบหน้าจะมาเล่าเรื่องนี้ให้ทุกคนได้ฟัง วันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนครับ ดึกแล้วครับ ต้อง ไปรับภรรยาแล้วก็กลับเข้าบ้านก่อนครับ สวัสดีครับ